สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชที่ใช้จะเป็นน้ำมันพืชใหม่ หรือน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนำมากรองก็ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ได้แก่ เมทานอล โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ น้ำมันพืช ขวดพลาสติก บีเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร เทอร์โมมิเตอร์ แท่งคนสาร และฮอตเพลทครับ
Okay.
ในขั้นตอนแรก ให้เราทำการตวงน้ำมันพืชก่อนนะครับ โดยเทน้ำมันพืชลงในบีเกอร์ปริมาณ 200 มิลลิลิตร เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว ให้เทน้ำมันพืชจากบีเกอร์ลงในภาชนะ เพื่อจะนำไปให้ความร้อนจนได้อุณหภูมิที่ 50 องศาเซลเซียส โดยในที่นี้เราใช้เป็นขวดก้นกลมนะครับ เพื่อให้มีขนาดและรูปร่างที่เหมาะสมกับเตา ในระหว่างที่รอให้ความร้อน เราก็จะเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาณ 1.5 กรัม ใส่ลงในบีเกอร์ จากนั้นเราก็จะเตรียมเมทานอล โดยเทเมทานอลลงในบีเกอร์ 50 มิลลิลิตร พอได้ปริมาณ 50 มิลลิลิตรแล้ว ก็เทผสมกันกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วใช้แท่งคนสารคนให้ละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเมื่อเตรียมสารละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเช็คดูว่าอุณหภูมิของน้ำมันพืชได้ที่หรือยัง เมื่อได้อุณหภูมิที่ 50 องศาเซลเซียสแล้ว ให้เราเทน้ำมันพืชใส่ในขวดพลาสติก ในขั้นตอนนี้ระวังร้อนมือกันด้วยนะครับ จากนั้นก็เทเมทานอลผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปรวมกันในขวด ปิดฝาขวดให้สนิท เขย่าให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครับเมื่อเรามั่นใจว่าได้ที่แล้วให้เราตั้งทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ
A few moments later.
เมื่อตั้งทิ้งไว้ แอลกอฮอล์กับน้ำมันพืชจะแยกชั้นกัน โดยจะได้เป็นไบโอดีเซลลอยตัวอยู่ด้านบน และกลีเซอรีนอยู่ด้านล่างครับ หลังจากตั้งทิ้งไว้จนแบ่งชั้นกันอย่างสมบูรณ์แล้ว ให้เราเทเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมันไบโอดีเซลลงในขวดพลาสติกนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการล้างทำความสะอาดน้ำมันนะครับ โดยเทน้ำเปล่าลงในขวดที่มีน้ำมันในอัตราส่วน 1:1 นะครับ จากนั้นปิดฝาเขย่าให้เข้ากัน แล้วตั้งทิ้งไว้จนน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกันนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับ เมื่อแยกชั้นกันแล้ว ให้เราเทเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมันลงในขวดนะครับ จากนั้นนำไปล้างอีกรอบ ถ้าจะให้ดีควรล้าง 2-3 รอบครับ หลังจากล้างเสร็จแล้ว เทส่วนที่เป็นน้ำมันลงในขวดก้นกลม จากนั้นนำไปไล่ความชื้น โดยการให้ความร้อนจนมีไอน้ำระเหยออกมา เมื่อน้ำมันใสแล้วเราจะมาทดสอบกันนะครับ ในขั้นแรกเราจะทดสอบกับตัวกลางที่ไม่ติดไฟนะครับ ขั้นที่ 2 เราจะทดสอบการติดไฟของน้ำมันโดยไม่ใช้ตัวกลางครับ หลังการทดลองทุกครั้งอย่าลืมทำความสะอาดอุปกรณ์ด้วยนะครับ